<coughs> 3 2 1 สวัสดีครับ พบกับผมอเล็ก เราอยู่ในเกม Zone4 Extreme สำหรับ part นี้ก็จะเป็นในส่วนของลายเดินของ Grave 3 สำหรับ part ก่อนเนี่ย เป็น part ของการลง Grave 2 ลายเดินเนาะก็ใครที่ไปลงแล้วชอบ ก็อาจจะฝากคอมเมนต์ พูดคุยกันได้เนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ เราจะมาลง Grave 3 ลายเดิน Grave 3 กัน status เรา เหมือนเดิมยังไม่มีการอัปเดตหรือแก้ไขอะไร อะไรทั้งนั้น ก็ status ก็ hit 3,500 special 3,600 mana 14,000 crit rate 8 83.2 แล้วก็ crit damage อยู่ที่1 186 เนาะฉายาที่ใช้ก็เป็นฉายา Fantastic Fighter เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ลายเดิน Grave 3น่ะ จะเร็วแค่ไหนเนาะ ไปลุยกัน stage ที่ 1 เนี่ย เรารอได้เลย ยืนรอ หรือเราอาจจะเดินเข้าไปใกล้ ๆ ก็ได้ ก็เวลาที่จบใน stage หนึ่งอ่ะ อาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะอาจจะเร็วขึ้นอีกแค่1วิ ส่วน stage เนี้ยผมจะเดินขึ้นมาด้านบน รอให้มัน E ด้วยความที่ว่า ตัวของตัวเด็กผมอะ่ะมันถึกเนาะทำเป็นตัวเด็กถึกมา เวลามันโดนตีหรือโดนแอนิเมชันเนี่ย ตัวเด็กผมไม่ตายเนาะก็คือ สามารถแบบ ลองไปดูได้ ส่วนใครที่แบบตัวเด็กบางเนี้ยก็สามารถแบบให้ เดินขึ้นไปเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่ารอให้ตัวเด็กเราตายก่อนเนาะส่วน stage 4เนี่ยมันจะมีตัวหลังหนึ่งตัวเราเคลียร์ตัวหลังก่อนก็ได้ เราค่อยเดินมา E มันก็จะง่ายเนาะแต่ถ้าเราทิ้งตัวหลังไว้เนี่ยแล้วเรามา E ด้านหน้าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราจะเสียเวลาไปอีกนิดนึง stage ที่ 5 จะมีตัวหลังเนาะเราจะเดินมาหาตัวยิงไกล แล้ว E กลับ พยายามเดินมาให้อยู่ด้านหลังตัวยิงไกลเนาะเมื่อกี้ผมอาจจะต้องขยับมาอีกนิดนึง มันก็จะเคลียร์ได้หมด ตอนนี้มาลงดีหนึ่งทีกด ส่วน stage นี้ก็จะเป็นในส่วนผมเดินคล้ายๆกับตัวลายยิงธนูเนาะเดินย้อนเคลียร์ ก็จะประมาณนี้ก็คือก็จะเดินมาตัวยิงธนูนิดนึง แล้วก็กด ย้อนกลับแล้วก็ค่อยกด E เนาะ มันก็จะไปดึงเคลียร์ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมา โอเคเรามาถึงบอสแล้ว ตัวบอสเนี่ย ลายเดินตัวเคลียร์บอสเนี่ยอาจจะยากนิดนึงอาจจะต้องเดินเข้าไปชิดๆรอให้แอนิเมชันเรากด E รอ กด E รอ กด E อุ๊ยไม่โดนรอกด E ไม่ถึงเนาะเมื่อกี้ไม่โดน ใจร้อนไป โอ้ไม่โดน โอเค ผมชุบตัวเด็กเลยแล้วกัน ก็เวลาเมื่อกี้อาจจะ พลาดตัวบอสเนาะก็ อาจจะต้อง ทำให้เร็วกว่านี้เนาะแต่สำหรับรอบนี้ก็จะได้1นาที56วิ ก็เป็นเวลาที่ ไม่เร็วมากเนาะก็ มันสามารถทำได้เร็วกว่านี้เนาะ ก็เมื่อกี้ลงไปแล้วได้1นาที50กว่าวิเนาะเดี๋ยวเรามาลองเทสอีก1รอบสำหรับเกรฟ3กัน ก็ลายเดินก็เหมือนเดิมเลย เดินเข้ามา E เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งก็เดินขึ้นข้างบน รอ กดตรงดี เดินเข้ามาชิด กด E อันนี้คือเคลียร์ต้องเคลียร์ตัวหลังก่อน ก็เวลาก็จะโอเคหน่อย ถ้าเรามาเคลียร์ด้านหน้าเนี้ย แล้วเรากลับไปเคลียร์ตัวหลังเนี่ย มันก็จะช้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลายเดินตรงนี้เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็คือเดินมาตัวหลังธนูตัวที่ตัวกลาง แล้วก็กด E ไม่ถึงเนาะ นิดนึง อีกลายหนึ่งก็เหมือนเมื่อกี้เดินลงมาชิดขอบด้านล่าง อ่ะ อันนี้ผมลองเดินนะ ตรงกลาง ย้อนกลับมากด E รวบ นี่ผมรวบแล้วกัน เดี๋ยวผมไต่ขอบด้านข้าง รวบ โอเค ลายนี้ก็แหละวิ่งเดินได้เหมือนกันเนาะ ก็ ลองดู ตรงไหนเร็วกว่า มาลองดูกันว่าบอสรอบนี้ผมจะเคลียร์ได้เร็วไหมพลาดบ่อยหรือเปล่า ให้ E ก่อนเลย E ก็สำหรับการ E ของ Saw Blade ก็พยายามให้ตัวบอสเนี่ย ใช้ skill ก่อน แล้วเราก็กด E ตาม มันจังหวะที่ ตัวบอสใช้ skill เสร็จก็จะพอดีเนาะ ก็เวลาก็1นาที29วิเนาะ ดีกว่า การลงครั้งก่อน เยอะเลย เพราะตัวบอสเนี่ยเราไม่ได้พลาด สำหรับ Grave 3เนี่ย เวลาในการดงก็มีประมาณนี้แหละ ประมาณ1นาที 20 วิถึง 1 นาที 40 วิ ก็อยู่ที่สำหรับการใครที่แบบพลาดเยอะมากน้อยแค่ไหน เวลาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆรอบนี้ตัวบอส one hit เนาะมันคิก็เลยตาย แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองบิวให้คิที่ผมมีเนี่ยให้ถึง 100เนาะดันให้ถึง 100 ก็จะได้ลงง่ายหน่อย ก็สำหรับวันนี้เกฟ3เนี่ย ก็ลงลายเดินก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจเนี่ย สามารถเอาไป adapt ใช้ หรือใครที่อยากจะแนะนำเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้ผมอเล็กต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ